เมื่อ 50 กว่าปีที่ผ่านมา ประเทศกัมพูชาได้มีนายพลลอนนอลเป็นผู้นำประเทศ ช่วงเวลานั้นได้มีการทำสงครามระหว่างเวียดนามและกัมพูชา อเมริกาได้เข้ามาช่วยกัมพูชาขับไล่เวียดนาม การทำสงครามครั้งนั้นทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ชาวบ้านและประชาชนพากันรวมตัวขับไล่รัฐบาลและอเมริกา โดยมีนายพลพตเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง นายพลพตได้หลอกชาวบ้านว่าอเมริกาจะกลับมาล้างแค้น ชาวบ้านและประชาชนกลัวตาย เลยพากันอพยพหนีออกจากเมือง เข้ามารวมตัวกันอยู่ในค่ายที่ทางเขมรแดงจัดไว้ให้ ใครที่เป็นข้าราชการก็จะถูกกำจัดหรือจัดการทิ้ง คนที่มีเงินก็จะให้เอาทิ้งไปทั้งหมด และทุกคนจะอยู่ในฐานะเดียวกัน คือชนชั้นแรงงาน และเข้ามาอยู่รวมตัวกัน ณ บริเวณศูนย์บริเวณค่าย ทุกคนจะต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก จะมีสังคมเดียวกัน ใครที่เป็นพระเป็นครูก็จะถูกกำจัดเช่นกัน ผู้ชายจะถูกแยกไปทำงาน ผู้หญิงและสตรีจะถูกให้มาทำการเกษตร เด็กและเยาวชนก็จะถูกล้างสมองให้มาเป็นทหารมาจับปืน ช่วงเวลานั้น ทหารเวียดนามได้เข้ามาตีค่ายเขมรแดงจนแตกพ่าย ชาวบ้านเลยพากันอพยพหนีตาย ข้ามมาอยู่ฝั่งที่ประเทศไทย ณ ค่ายอพยพ ตามจุดอพยพต่างๆ ที่อยู่ตามริมชายแดนไทยกัมพูชา